ไม่
จริงไหมเนี่ย
อ่ะ
อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่
อันนี้7 บาทเอ้ย8 บาท
8 บาทอันนี้เท่าไหร่
อันนี้
อันนี้ก็8 บาทเท่ากัน
8 บาทเนี่ย
อันนี้ได้เยอะกว่า ทำไมเพราะว่ามันเสียค่าแก้ว
กูจะเอานี้
ทำไมเอานี่วะ
รอดู
โอเค ทำอะไรเนี่ย
ฮะ
ทำอะไร
มันจะกินยังไงวะเนี่ยมันใส่ถุงมาอย่างนี้
เฮ้ย
เออฉลาดนี่ว่ะ
แถมได้น้ำแข็งเยอะ
8 บาทได้ตั้งเยอะ
แล้วแดกแบบไม่หมดเลยแหละ
วิศวกรเขาคิดมาแล้ว
เออว่ะสมกับเรียน engineer ว่ะ
เขาออกมาแบบมาดีแล้ว
ไหนดูดิเอาออกถุงมาดิมาดู
จะได้แดกแน่
หัวเราะเหี้ยอะไรรถกู มันทะลุรถกู มึงไปล้าง มันเป็นอะไรวะ มันเป็นอะไร
ไอ้เชี่ยนี่ไม่ได้แดกไอ้เชี่ยนี่ต้องล้างรถ
อ๋อ
เมื่อกี้มันดีแล้ว
ขอเข้าไปซื้อใหม่ก่อน
ซื้อไหม